สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยทักทายนะคะ ยามบ่ายๆเย็นๆนะคะ วันนี้เราได้มาที่บ้านของน้องวิอีกแล้ว มาบ้านน้องวิที่ไรเราก็จะมีคลิปธรรมชาตินะคะบ้านๆอาหารพื้นบ้านเอ่ยผลไม้พื้นบ้านพืชผักพื้นบ้านนะคะ คลิปที่แล้วเราก็ถ่าย เกี่ยวกับตะไคร้เกี่ยวกับมะเขือนะคะมะเขือเปราะวันนี้เราจะพามาชมอะไรเอ่ยคะ นี่ค่ะบวบหอม ใหญ่และยาวมากโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นบวบหอมนะคะที่น้องวิปลูกไว้ตามธรรมชาตินะคะที่บ้าน ปลูกรอบรั้วนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ก็จะมีนี่นะคะต้นบวบหอมบวบหอมลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะน้องวิบอกว่าจะไว้ทำเป็นพันธุ์นะคะทำพันธุ์บวบ นี่ค่ะ ยาวมากเลยอ่ะยาวแล้วก็ใหญ่มากเลย กลิ่นก็หอมด้วยนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ เป็นบวบหอมตามธรรมชาตินะคะที่ปลูกไว้ใน ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะที่บ้านน้องวิ บ้านภูมิกันดารนะคะตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันนี้เรามาเยี่ยมนะคะมาเล่นกับน้องวิกัน บรรยากาศนี่ค่ะยังมีอีกลูกนึง นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกอ่อนนะคะยังไม่ยาวมาก ตัวนี้ยาวแล้วนะคะ เห็นแล้วก็อด ที่จะถ่ายนะเป็นคลิปมาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะผู้ติดตามได้ชมไปด้วยกันค่ะ เป็นบวบบ้านนะคะบวบบ้านบวบหอมที่ปลูกตามอันนี้ค่ะผักสวนครัวรั้วกินได้นะที่บ้านน้องวิก็จะมี ผัก มีตะไคร้นะคะมีต้นพริกบ้านนะคะมีใบโหระพาใบนางรักนะคะ ซึ่งน้องจะปลูกไว้อย่างเงี้ยค่ะตามรั้วนะตามรั้วบ้าน ตรงนี้เป็นบวบ อันนี้จุดหนึ่งนะคะก็จะมีอีกจุดหนึ่งฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมผู้ติดตามไปชมด้วยกันนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยอยากให้ชมอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะความยาวโอ้โห นี่ค่ะ นี่นะคะประมาณนี้ กลิ่นก็หอมมากเลยนะคะ เนี่ยเขาถึงเรียกว่าบวบหอม นี้ อยู่น้องขึ้นนะคะน้องขึ้นตรงรั้วนะคะรั้วข้างบ้าน ตรงต้นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ นี่ค่ะอันตัวนี้อีกลูกนึง ก็อยู่ตรงใกล้ต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะก็พาเพื่อนๆนะคะท่านผู้ชมผู้ติดตามเดี๋ยวเราไปดู นี่ดอกนะคะนี่ดอกบวบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะข้างๆรั้วบ้าน ว้าว วิตรงไหนนะที่หนูว่าลูกอ่อนน่ะ ตรงนี้จะเป็นดอกนะคะ ดอกแล้วก็ยอดอ่อนเยอะมากเลยนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ ดอกบวบนะคะขึ้นเต็มเลย แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งน้องบอกว่ามีลูกอ่อนเยอะมากเลยนะ หาไม่เจอนะคะลูกยาวๆ ค่ะเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมผู้ติดตามมาชมต้นบวบหอมนะคะผักสวนครัวรั้วกินได้ในวันนี้ที่บ้านของน้องวิของเรานะคะมาเล่นกับน้องวิ บ้านภูมิกำดานนะคะตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ สนับสนุนนะคะชมคลิปของเราจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอปิด คลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะ บายค่ะ สวยมากเลย
คือมันเป็น พระของตามวัดที่เขาทำมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่น แต่นี่ก็จะเป็นพระใหม่นะเพราะว่า
เป็นช่อดอกนะคะ ดอกบวบนะคะขอบคุณที่สนับสนุนนะคะชมคลิปของเราจนจบค่ะขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆนะคะที่ได้ชมคลิปต้นบวบนะคะต้นบวบหอมดอกบวบในวันนี้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย สวยมากเลยค่ะ
เขาเหมา แต่ปีนี้เขาหลวงปู่พัด เมื่อเขาตกลงเหมากูแล้วกูก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะกูหลวงปู่สลากูเอาไปเหรียญนึง กูตั้งใจไปขายหลวงปู่สลา แล้วเขาถามว่าจะได้ไหม